เรากะสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับเกษตรศาสตร์นําไทย และผลงานวิจัยดีๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันอีกครั้งแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงและที่สำคัญนะครับก็มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ครับถ้าอยากทราบแล้วตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับผมที่คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนครับซึ่งเจ้าของผลงานเขาอยู่ที่นี่ครับเราตามไปพบเขาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชาวอินประสิทธิ์อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เป็นผู้ที่คิดค้นเครื่องที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ครับอาจารย์ครับผมเห็นเครื่องนี้แล้วนะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องเกี่ยวกับอะไร
เครื่องนี้เป็นเครื่องปิ้งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มลูกชิ้นครับแบบอัตโนมัติ
เราไม่ต้องใช้แรงของคนทำเลยนะในการที่ปิ้งย่าง
อ่าไม่ต้องใช้คนมานั่งปิ้งแล้วครับเครื่องมันก็จะดำเนินการทำเราเพียงแต่เสียบ แล้วก็ดึงออกเมื่อมันปิ้งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืมแล้วจะ
ครับเราก็สามารถที่จำหน่ายได้เลย
ครับผมอาจารย์แล้วอาจารย์มีแนวคิดแล้วก็การออกแบบยังไงครับ
อ๋อ
สำหรับเครื่องนี้ที่ทำขึ้นมาครับ
เครื่องนี้จริงๆแล้วมันก็เอามาทดแทนแรงงานคนหรือว่าแม่ค้าในตลาด
อืม อืมอืม
โดยเฉพาะถ้าเป็นงานออกงานงานเอ็กซ์โปต่างๆ
ครับ ครับ
เครื่องนี้ก็จะเหมาะสมมาก
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะสะอาดไม่มีควัน นะฮะมันก็จะดู
อ๋อ
เหมาะสมกับงานประเภทนั้น
เพราะว่าเป็นการอ่าย่างแบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้
คือคือปกติแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อเราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยเราย่างเราก็จะใช้ถ่านใช่ไหมครับพวกนั้นมันจะทำให้เกิดควัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เครื่องตัวนี้นี่คือไม่มีควัน
ครับ ครับเราใช้ฮีเตอร์
อ๋อแล้ว ใช้ฮีตเตอร์ใช้
ใช้ฮีเตอร์ไฟฟ้า
เป็นเป็นความร้อนเนี่ยที่มาอ่ากระทบกับตัวลูกชิ้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับหลายๆคนก็อยากจะทราบแล้วละครับถึงเรื่องของความร้อนครับอาจารย์ว่าเราสามารถที่จะปรับความร้อนได้ไหมครับให้มันมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันในการย่างอะครับอาจารย์
อ๋อตัวนี้นะครับเครื่องเราออกแบบไว้เนี่ยนะเราใช้ออกแบบให้ฮีเตอร์เนี่ยมีกำลังไฟที่พอดีกับการปิ้งย่างลูกชิ้นโดยใช้เวลา เจ็ดถึงแปด นาที
ครับผม
นะครับถ้าเราเอ่อในในในการปิ้งสำหรับเครื่องนี้เราจะไม่ปรับไฟแต่เราจะใช้วิธีการปรับเวลา
อืม
อย่างเช่นถ้าเราเจอเราใช้ลูกชิ้นที่ลูกเล็กกว่านี้
อืมอืม
เราก็จะให้มันอยู่ในในช่วงของการให้ความร้อนสั้นกว่าแต่ถ้าลูกชิ้นใหญ่ นะเราก็จะใช้เพิ่มเพิ่มเวลาครับครับ
เพิ่ม เพิ่มความร้อนเพิ่มเวลาเนี่ยผมสังเกตดูไอร้อนนะครับอาจารย์มันลงมาถึงข้างล่างเลยก็แสดงว่าหลังจากที่อุ่นตรงนี้แล้วลงมาถึงน้ำจิ้มนี่ก็อุณหภูมิก็ยังคงร้อนอยู่
ยังร้อนอยู่ครับยังร้อนอยู่
ครับ อาจารย์ครับเครื่องนี้มีการทำงานยังไงครับช่วยอธิบายให้เราฟังหน่อยครับ
ครับการทำงานของมันนะครับก็จะมี ชุดนะที่จะเสียบไม้ลูกชิ้น ชุดให้ความร้อน แล้วก็ถาดน้ำจิ้ม นะครับ
ครับ
โดยมีมอเตอร์ใช้ในการหมุนให้เครื่องเดินทำงานนะแล้วภายในตู้ไฟฟ้าเนี่ยนะก็จะมี timer เพื่อที่จะปรับตั้งเวลาให้พอเหมาะกับ
อืม
เวลาที่เราต้องการปิ้งสำหรับลูกชิ้นแต่ละขนาดนะเวลาใช้งานเนี่ยนะครับเวลาเราจะปิ้งเนี่ยนะเราก็เพียงแต่เอาลูกชิ้นที่เราเสียบแล้วเสียบเข้าไปในช่องของมัน นะครับก็แค่นี้เอง
ครับ
นะถ้าเวลาถ้ามันย่างเสร็จแล้วจิ้มน้ำจิ้มเสร็จเราก็เพียงแต่ดึงออก นะแค่นี้ก็สามารถที่จะ
อืม
ใช้งานได้เพราะฉะนั้นคนทั่วไปที่ถึงแม้ว่าจะไม่มีความรู้อะไรก็สามารถที่จะใช้งานเครื่องนี้ได้สะดวกนะครับ
หมายถึงว่าหนึ่งรอบเนี่ยในการที่จะย่างลูกชิ้นเนี่ยเราสามารถย่างได้จำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อเครื่องนี้เป็นเครื่องย่างแบบต่อเนื่อง
อ๋อต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับโดยความยาวหกสิบเซนของฮีเตอร์ตอนนี้นะครับ
ครับ
มันจะสามารถปิ้งได้ประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไม้ต่อนาที
ครับ
ถ้าเราต้องการกำลังผลิตมากกว่านี้เราก็สามารถที่จะขยายความยาวคือออกแบบเครื่องให้มันยาวมากขึ้น
ยาวขึ้น
ครับเพราะ
ก็สามารถที่จะทำเพิ่มปริมาณในการย่างได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าลูกชิ้นตามตามที่เราศึกษาวิจัยมาเนี่ย
ครับ
มันจะต้องให้ความร้อนประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเครื่องยาวมากมันก็สามารถที่จะเดินได้เร็วขึ้นเราก็สามารถมีกำลังการผลิต
อืม
นะในการปิ้งเนี่ยได้มากขึ้น
ครับอ่ะอย่างที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยเครื่องก็คือมีส่วนของการย่างไปแล้วและการจิ้มแล้วถ้าเกิดว่าอ่าพออย่างตรงนี้เนี่ยคือเสร็จแล้ว
ครับ อ่าเราเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะดึงมาบบบริโภคได้เลยครับก็เป็นลูก
อ๋อ
ชิ้นที่ปิ้งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ครับผมอาจารย์ครับการย่างแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
ครับในช่วงของการให้ความร้อนนะลูกชิ้นขนาดเนี่ยฮะประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที
ก็สุก
ก็สุกนะครับ
คือลักษณะจะเป็นออกเป็นเหลืองๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
กำลังดีเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับ
ครับผม
โดยโดยเราในอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรามี timer
ครับ
เพื่อที่จะปรับตั้งเวลาให้มันได้เวลาตามที่เราต้องการลูกชิ้นที่มีขนาด
อืม
เปลี่ยนไปลูกชิ้นเล็กหรือลูกชิ้นใหญ่เวลาที่ใช้ในการปิ้งแตกต่างกันเราก็ปรับเวลา นะใน
อ๋อ
timer ที่อยู่ในตู้ไฟนี้เพื่อให้มันได้รับความร้อนเพียงพอ
ครับ
สุกคือสุกตามที่แม่ค้าเขาปิ้งกันอยู่
อืมอาจารย์ครับทีนี้เครื่องเนี่ยใช้พลังงานเป็นระบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่ออยากทราบว่ากินไฟไหมอาจารย์เพราะว่าเออเราจะเห็นว่าเออการย่างแบบเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สเนี่ยมันก็ประหยัดเหมือนกันทีนี้ไฟฟ้าหลายๆคนอาจจะคิดว่าไฟฟ้านี่เอ่อจะแพงไหมอะไรเงี้ยอาจารย์
อ๋ออย่างเครื่องตัวนี้นะ
ครับ
ผลิตได้หนึ่งไม้ต่อนาที
ครับ
นะครับใช้ไฟประมาณหนึ่งยูนิตต่อหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ก็ประมาณ สี่ถึงห้า บาทต่อชั่วโมงเฉพาะค่าไฟ
อ๋อก็เรียกว่าประหยัด
ครับ ก็ประหยัดครับประหยัด
ก็ก็ก็ไม่แพงเลย
ครับ
นะครับนอกจากพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้ไหมครับ
อ๋อเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับถ้าเราต้องการเอาไปออกงานในที่ไม่มีไฟฟ้า
อ่าครับ
เราอาจจะใช้แบตเตอรี่นะเราก็เปลี่ยนมอเตอร์ที่ไปใช้ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่ได้
ครับผม อืม ครับ
ส่วนให้ความร้อนเนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเตาแก๊ส
อืม
นะก็สามารถที่จะให้ความร้อนก็สามารถที่จะปิ้งลูกชิ้นได้เหมือนกันครับ
ครับอาจารย์ครับการทำงานเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้แบบต่อเนื่องเลยหรือเปล่าครับสำหรับเครื่องนี้
อ๋อได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับเพราะว่ามันออกแบบไว้สำหรับใช้ในงานอุตสาหกรรมอยู่แล้ว
อ๋อก็เรียกว่าทั้งวันทั้งคืนนี้เราก็ปิ้งได้ตลอดเลยนะโอ้โหอาจารย์ครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ
ครับ ทั้งวันทั้งคืนก็เดินได้เลยใช่ครับ
เป็นหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมครับที่ทำให้ลูกชิ้นเนี่ยสามารถที่จะพลิกได้หมุนได้
ใช่ครับ
ทำงานยังไงครับอาจารย์ตัวนี้
เมื่อเวลามันโซ่มันเคลื่อนที่เนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวเฟืองตัวนี้ก็จะวิ่งในร่องโซ่จะทำให้ ไม้ที่เราเสียบลูกชิ้นเนี่ยนะครับหมุนได้ตลอดช่วงของการให้ความร้อน
อืม ครับ
นั่นหมายถึงว่าการปิ้งของเราเนี่ยก็จะเกิดความสม่ำเสมอ
อืม
นะในการปิ้งลูกชิ้นให้ทุกด้านเนี่ยสุกเหมือนกับการที่เราใช้คนกลับไปกลับมา
อ๋อครับผมซึ่งมันก็จะทำให้ทั่วถึง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สุกเท่ากัน
ใช่ครับ
อ๋อครับผมอาจารย์ครับผมอยากทราบว่าเครื่องนี้นอกจากปิ้งลูกชิ้นแล้วมีสามารถทำอะไรได้อีกไหมครับ
เครื่องนี้ก็สามารถนำไป ประยุกต์ใช้ไอ อาหารประเภทปิ้งได้เกือบทุกอย่างนะเช่นหมูสะเต๊ะ
อ๋อ ครับ
นะหรือหมูปิ้งหมูย่างพวกนั้นก็สามารถไปได้
อ๋อก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมก็เรียกว่านอกจากจะเป็นลูกชิ้นแล้วนี่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกหลากหลายให้เลือกแล้วแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรไหมครับในการทำงานหรือการย่างอุณหภูมิอะครับ
เราคงต้องมาปรับเปลี่ยนเวลา นะที่ใช้ในการย่างเพราะว่าเราจะต้องไปศึกษาดูว่าไอหมูสะเต๊ะเนี่ยมันใช้เวลานานเท่าไหร่ในการปิ้งถึงถึงถึงจะสุกเราจะได้มาปรับเวลาให้เหมาะสม
อ๋อ ถึงจะสุกใช่ไหมครับ อ๋อครับผม อ่าละครับนี่ก็คือ หน้าตาของลูกชิ้นนะครับที่ผ่านการปิ้งนะครับจากเครื่องปิ้งอัตโนมัตินะครับหน้าตาก็น่ารับประทานไม่ได้ต่างจากคนปิ้งเลยอาจารย์
ครับ
นะครับผมโอ้โหวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่ นำความรู้นะครับให้กับพวกเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่มองหาอาชีพเสริม
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเกิดคนที่สนใจครับอาจารย์เห็นปุ๊บแล้วเนี่ยอยากจะได้เครื่องนี้อาจารย์ต้องทำยังไงครับ
ก็ติดต่อมาที่ภาควิชาวิศวกรรมการอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สาม สี่ สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดครับ
ครับผมก็ติดต่อกันมาได้นะครับสำหรับคนที่สนใจวันนี้นะครับต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับจากมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยได้ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านเกษตรกรรมซึ่งทำให้พื้นที่การเพาะปลูกทั้งพืชไร่และพืชสวนได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน อย่างไม้ผลเศรษฐกิจที่สำคัญโดยเฉพาะส้มโอครับ ซึ่งคณะทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยได้ลงพื้นที่เพื่อหาแนวทางการฟื้นฟูสวนส้มโอที่จังหวัดชัยนาทครับ โดยท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำไพวรรณ พลานุวัฒน์ได้ให้แนวทางการฟื้นฟูสวนส้มโอแก่เกษตรกร
ค่ะสำหรับสวนส้มโอนะคะหรือแม้กระทั่งไม้ผลยืนต้นอื่นๆนะคะอันนี้ฝากไปถึงเรื่องทุเรียนด้วยนะคะว่าภายหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่ต้องห้ามก่อนนะคะก็คือการห้ามเข้าไปเหยียบดินที่ยังยังไม่แห้งสนิทนะเพราะจะทำร้ายรากห้ามเรื่องของการราดสารเคมีใดๆเพื่อลงไปป้องกันกำจัดโรคที่เกิดกับระบบรากและสุดท้ายคือในเดือนแรกภายหลังน้ำลดเนี่ยห้ามเด็ดขาดคือการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะส่วนวิธีการในการฟื้นฟูนั้นขึ้นอยู่กับสภาพของต้นนะคะว่าต้นนั้นอยู่ในสภาพที่สามารถฟื้นฟูได้ไหมอย่างกรณีอย่างวันนี้ที่ชัยนาทเป็นส้มโอขาวแตงกวาเนี่ยนะคะของลุงกลิ่นเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ต้นอายุมาก หลายคนอาจจะบอกว่าต้นอายุมากฟื้นฟูยากแต่ความจริงไม่ใช่ต้นอายุมากเขากลับสู้สภาพอย่างนี้ได้ดีกว่าและทนกว่านะคะ เอ่อสิ่งแรกต้องดูก็คือกิ่งที่เป็นกิ่งแห้งเนี่ยจำเป็นต้องตัดออกนะคะหรือต้นที่เราแน่ใจว่าตายก็ให้ตัดออกเลยนะคะ แต่ทั่วไปอย่างกรณีของลุงกลิ่นเนี่ยน้ำลดมาหนึ่งเดือนเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาแตกใบอ่อนเพราะงั้นถ้าเขาแตกใบอ่อนเนี่ยสิ่งที่ไม่ควรทำอีกเหมือนกันคือการตัดแต่งกิ่งต้องรอให้ใบแก่ก่อนนะคะแล้วระหว่างนี้ต้นส้มนั้นรากเสียเขาหาอาหารไม่ได้ปรุงอาหารไม่ได้นะคะก็ให้ช่วยเหลือทางใบโดยการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะคะสูตรที่นิยมกันเนี่ยมักจะใช้ยูเรีย นะคะหรืออัตราตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายเป็นสามต่อ สามต่อสองต่อหนึ่ง นะคะแล้วก็อีกชนิดหนึ่งหรืออีกสูตรหนึ่งที่ใช้ได้เลยก็คือ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก เพื่อช่วยในการเคลื่อนย้ายอาหารนะคะก็จะประทังให้ต้นส้มนั้น สามารถที่จะ ฟื้นหรือคืนตัวได้เร็วขึ้น ในในลักษณะของการช่วยโดยการให้ทางใบเนี่ยให้ได้ตลอดนะคะให้ได้ตลอดส่วนโรคกับแมลงก็ให้ดูตามจังหวะนะคะของการเจริญเติบโตหรือการพบแมลงนะคะภายหลังจากที่เขาได้ใบชุดที่สองแล้วนะคะเราถึงจะมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่าสวนเนี่ยควรที่จะฟื้นดินอย่างไรนะคะตรงนั้นก็จะเป็นอีกกรรมวิธีหนึ่งนะคะเพื่อปรับปรุงคุณภาพของดิน นะคะภาพรวมโดยสรุปแล้วการฟื้นต้นภายหลังจากที่น้ำลด เราจะเน้นว่าควรทำอะไรและไม่ควรทำอะไรนะคะ ก็ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการเลี้ยงดูเขานั้นให้เน้นในเรื่องของการดูแลทางใบให้อาหารทางใบก่อนนะคะจนกว่าเราจะสามารถที่จะแน่ใจว่าเขารอดนะคะการดูแลขั้นถัดไปถึงจะเกิดขึ้นกรณีของลุงกินที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะคะจะใช้เวลาไม่เกินแปดเดือน นะคะที่จะฟื้นขึ้นมาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอาจจะใช้เวลาประมาณสักเกือบเกือบสิบหรือสิบสองเดือนก็คือหนึ่งปีนะคะ การฟื้นตัวของเขาเนี่ยน่าจะมาอยู่ได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงในแต่ละต้นนะคะส่วนต้นที่ตายก็คือตายเลย ต้นที่ฟื้นฟูได้ตอนนี้จะแตกใบอ่อนสวย นะคะแม้ว่าจะยังคงเห็นกิ่งแห้งบ้างแต่ต้นที่อาจจะยังคงอยู่ที่ระดับประมาณครึ่งๆนะคะก็เราจะเห็นว่ามีกิ่งแห้งเยอะ นะแต่กิ่งแห้งที่เราเห็นณวันนี้ยังไม่ได้แปลว่าเขาตาย นะคะเราต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ากิ่งแห้งที่มีลักษณะการลุกลามไหม้แห้งตายลงมาจากส่วนยอดเนี่ยมันกินลึกเข้าไปที่ตรงไหน นะคะเพราะว่าต้นส้มเองมีข้อดีตรงที่ว่าเขาสามารถแตกกิ่งภายในพุ่มได้ซึ่งไม้ผลหลายตัวก็เป็นแบบนี้ แล้วถ้าเขาสามารถแตกกิ่งที่อยู่ภายในช่องพุ่มได้ก็แปลว่าเขาส่งสัญญาณว่าเขาพร้อมสู้ แล้วพร้อมที่จะฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับผลงานวิจัยที่ใครๆก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวเพียงแค่เอื้อมครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเสนอแนะหรือติชมรายการนะครับก็สามารถเขียนมาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้นะครับและทางทีมงานจะส่งของที่ระลึกไปถึงบ้านเลยครับเกษตรศาสตร์นำไทยวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งเตือนอาลัยเกษตรแดนรัก